สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกผมกลุ่มของหกทับสามนะครับ ในงานที่เราจะไปเที่ยวชมวัดกันนะครับวันนี้พวกเรา จะไปชมวัดพระแก้วกันนะครับ เดี๋ยวก็เริ่มไปดูกันเลยนะครับ อันนี้เราก็มาอยู่หน้าวัดโพนะครับ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้เดินเข้าไปกันนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อันนี้นะครับก็คือกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มาทำเหมือนกันนะครับก็มาจากห้องหนึ่งแล้วก็มาจากอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ เราก็มาอยู่ใกล้บริเวณวัดแล้วนะฮะ แต่ว่าการแต่งกายก็ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะเข้าวัดพระแก้วนะครับ ก็คือจะต้องแต่งกายเรียบร้อยนะครับใส่ชุดสุภาพแล้วก็ จำเป็นที่จะต้องใส่กางเกงให้ยาวกว่า ยาวกว่าหัวเข่านะครับถึงจะเข้าวัดได้นะ เพราะว่าที่นี่เป็นวัดหลวงนะครับก็มีกฎที่ค่อนข้างเคร่ง
เมื่อชีวิตไม่ได้ดังใจเราก็มองเลยไป ไปถึงวันที่มันจะดี ยังคงสบาย ยังหัวใจเอกเน ยังได้มองผู้คน
นี่เราก็มาอยู่หน้ากระทรวงกลาโหมนะครับ ก็จะมี ประดับไปด้วยรูปปั้นปืนใหญ่นะครับมากมายก็จะเป็นปืนใหญ่ที่เคยใช้จริงๆนะครับในสงคราม แต่ว่าตอนนี้ก็ปลดระวางเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีทหารคุ้มกันด้วยนะครับอยู่ข้างหน้ากระทรวงเลย ตอนนี้พวกเราก็ กำลังเดินทางไป คาเฟ่นะครับเพราะว่าทุกคนเหมือนจะเหนื่อยกันนะครับกับการเดินทาง ก็เดี๋ยวตัดภาพไปดูอีกทีตอนที่เราถึงคาเฟ่กันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ออกจากคาเฟ่มาแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงตัวหน้าวัดแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าวัดนะครับ ซึ่งวัดพระแก้วเนี่ยครับก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายสามนะครับ ของทุกวันเลยไม่มีวันหยุด แต่ว่า ก็คือ นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็จะสามารถ เข้าชมได้ฟรีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยก็จะมีค่าเข้าชมห้าร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาถึงตัววัดกันแล้วนะครับ ซึ่งทางเข้าวัดเนี่ยก็จะมีการตรวจอย่างเคร่งครัดเลยนะ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าชาวต่างชาติก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งก็จะมีพวกที่มาต่อบัตร เพื่อซื้อเพื่อเข้าชมกันเยอะแยะเลยนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะครับ วันที่เรามา
ชีวิตมีรัก เอาไว้ชักนำ แต่ถ้าเพลียงพล้ำก็อย่าให้นำมากไป จะเร่งจะเราเหยียบดาวดวงอื่นทำไม โลกเรากว้างไกลทั้งสายใจและสายตา
มองจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นเป็นพระอุโบสถนะครับของวัดพระแก้วนะ ซึ่งมีการสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเป็น สถาปัตยกรรมยุคเก่าแก่เลยนะครับ ซึ่ง ก็จะมีการสลักรูปครุฑแล้วก็เป็นภาพผืนผนังต่างๆไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปชมกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปฝาผนัง สมัยก่อนนะครับ มีอายุเก่าแก่มากนะครับ รูปนี้นะครับ วาดขึ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อน ก็ในส่วนตัวของวัดพระแก้วนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงทุกๆห้าสิบปีเลยนะ มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยนะครับ ทุกๆห้าสิบปีก็จะมีการปรับปรุงต่างๆ จนมาถึงในยุครเก้านะครับ ซึ่ง ก็จะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยนะครับ ในยุครเก้า
สวัสดีครับตากล้องนะฮะ อันนี้ตากล้องนะครับ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน discredit ถ่ายไว้ก่อน
ชีวิตมีรัก เอาไว้ชักนำแต่ถ้าเพลียงพลั้งก็อย่าให้นำมากไป จะเร่งจะเราเหยียบดาวดวงอื่นทำไมโลกเรากว้างไกลทั้งสายใจและสายตา
ไม่ใช่ขี้เกียจไม่ใช่แช่เชือนแต่อยู่ในโหมดคอยเตือนแบบ standby แดดลมก็อ่อนๆเอนนอนตอนสายๆพึ่งพุงผ่อนกายแบบหัวใจไม่เกกมะเรก ยังคงสบาย ยังหัวใจเอกเนก ยังได้มองผู้คน แบบไม่สนตัวเลข ยังมองท้องฟ้าพื้นป่าสีเขียว บางทีก็มองคนเดียว บางทีก็มองกับเด็กๆ
นี่ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเข้าไปที่ ตัวของ อุโบสถของวัดนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคนหนาแน่นมากนะครับตอนนี้ ค่อนข้างที่จะหนาแน่นสุดๆซึ่งตัววัดก็ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับพระแก้วมรกต ในตัววัดนะครับ อืม นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะนะ ยังอยู่หน้าอุโบสถอยู่นะครับซึ่งเขาก็พอเข้าไปแล้วเขาก็ห้ามถ่ายนะครับพวกเราก็เลยถ่ายออกมาไม่ได้แต่ว่า ก็ตอนนี้ก็นั่งพักกันอยู่ ซึ่งบอกเลยว่าความจริงคนเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้ามองไปรอบๆเนี่ยก็จะเห็นสถาปัตยกรรม อ่าก็อย่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นตั้งแต่สมัยรสามนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีการทำการค้าขายกับจีนนะครับ เพราะว่าอุโบสถตรงนี้ก็คือสร้างมาตั้งแต่ยุครหนึ่งนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่มาก แต่ก็มีการบูรณะ นะครับซึ่งก็ทำให้มันยังดูใหม่อยู่เสมอ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ทรงลังกานะครับซึ่งสร้างขึ้นในพศสองสามเก้าแปดนะครับ สมัยพระ <coughs> พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ตามแบบพระมหาเจดีย์ในวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ทรงอัญเชิญจากลังกานะครับ นี่นะครับ
ยะเราก็ยะเนิบเนิบ เปิบเราก็เปิบทีละคำ ร้อยเราก็ร้อยเป็นประจำเห็นเด็กตูดดำเราก็หำเป็นเพลงตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไปเดินอีกไม่เท่าไรแล้วมันก็คงแห้งเองแดดส่องมาแค่ให้โดนกางเกง ธรรมชาติบรรเลง ด้วยบทเพลงแห่งครั้ง
พร้อมจะพบและพร้อมจะผ่านเหตุการณ์ที่เบิกบานสุขสมสักเท่าไร
ต่อให้เป็นเรื่องโศกสันหรือหวั่นใจมันก็ผ่านเลยไปในไม่นานไม่นาน
นั่งเอนหลังมองและฟังทุกๆสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องชวนฝัน
เมฆน้อยลอยคว้างเปลี่ยนรูปร่างได้ทุกวันเซลล์ในตัวก็คือกันเปลี่ยนผันไปไม่เหมือนเดิม
ยังคงสบาย ยังหัวใจเอกเนก ยังได้มองผู้คน แบบไม่สนตัวเลขยังมองท้องฟ้าพื้นป่าสีเขียว
บางทีก็มองคนเดียว
บางทีก็มองกับเด็กๆยังคงสบาย ยังหัวใจเอกเนก
หัวใจเอกเนก
ยังได้มองผู้คน แบบไม่สนตัวเลขยังมองท้องฟ้าพื้นป่าสีเขียวบางทีก็มองคนเดียว ยังหัวใจเอกเนก
ปิดตั้งแต่ปีที่แล้ว ปิดตั้งแต่ห้าสิงหา โอ้ชิ ปรับปรุงแบบแบบ